ก็จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังชายแดนเฉพาะทางเหนือเท่านั้นที่แม่สอดเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
ตอนนี้ทั่วประเทศเลยน้องแอนไม่ว่าจะออกไปในทิศทางไหนเนี่ยนะครับทั้งภาคเหนือใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ทั้งอีสานเองนะครับ ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพนะครับที่นครพนมนะฮะหรือว่าที่ภาคใต้อย่างสงขลาอย่างเนี้ยคือต้องระวังกันหมดแล้วก็เฝ้าระวังกันหมดว่าจะมีการออกตามแนวชายแดนอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาว่าไอ้เรื่องที่จะต้องไปตรวจสอบความผิดปกติของแฟนคนปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าเธอเป็นลูกสาวของตำรวจใหญ่ที่คุมภาค
อืม
6 ไงคะนะครับ
อืม
งานนี้น่าจะได้เวลาปฏิรูปตำรวจนะคะ
อืม
ซึ่งใช่ครับเป็นลูกสาวของท่านผู้บัญชาการที่คุมภาค 6 อยู่เนี่ยแต่ว่า
ค่ะ
ในส่วนนี้เนี่ยมันก็ต้องดูความเชื่อมโยงว่าเขามีส่วนรู้เห็นไหมกับการกระทำผิดนะครับหรือว่าคือจริงๆผมเห็นบางช่องที่นำเสนอเนี่ยนะน้องแอนไปขุดคุยไปส่องถึง IG เขาแล้วก็เอารูปวาบวิวส่องความแซ่บเข้ามาเนี่ย ผมว่าอันนั้นมันก็จะเกินกรอบ
อืม
นึกออกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่บอกว่าเขาเป็นนึกออกไหมที่ไล่มาแต่ว่าเขาเป็นนักข่าวสายบันเทิง มาจากช่อง 9แล้วก็ย้ายมาช่องวันอะไรอย่างเงี้ยมัน แล้วก็ นึกออกใช่ไหมฮะมีภาพมีอะไรที่เขาก็ลงรูปที่เกี่ยวเนื่องกันใน
อืม
IG ตอนนี้เขาปิดแล้วใช่ไหมฮะเป็นจำนวนมากเนี่ย
ปิดแล้วอืม
ซึ่งเอาล่ะก็นะแต่ว่ามีหลายสำนักข่าวที่เขาก็ไปส่องออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยบางทีแง่มุมในการนำเสนอบางอย่างมันก็เป็นสิทธิส่วนตัวของเขามันก็ลุกล้ำกันมากเกินไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังในการนำเสนอนะแล้วก็ รู้นะว่าคนเสพข่าวก็ชอบใช่ไหมฮะกิจในเรื่องของการนำเสนอแบบนี้แต่ว่าก็ต้องช่วยกันดูด้วยแล้วก็ต้องช่วยกันเฝ้าระวังด้วยนะครับไปดูต่อนะครับน้องแอนที่เรื่องของผู้กำกับโจ้นี่แหละที่ทางฝั่งของท่านคณะกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรเองเนี่ยก็ได้ออกมาแนะให้ผู้กำกับโจ้เนี่ยมอบตัวสู้คดีเสียตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับพร้อมขอให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติดูแลแล้วก็เยียวยาครอบครัวผู้เสียหายและก็ดูแลความปลอดภัยของผู้ที่บันทึกคลิปวิดีโอนี้ด้วยครับ ที่อาคารรัฐสภานะครับนายณัฐชนนศรีก่อเกื้อสสสงขลาพรรคภูมิใจไทยในฐานะโฆษกกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าการกระทำของผู้กำกับโจ้และทีมงานที่ซ้อมผู้ต้องหา คดียาเสพติดจนเสียชีวิตเป็นการกระทำท้าทายองค์กรตำรวจและกระบวนการยุติธรรม สะเทือนขวัญยากเกินกว่ามนุษย์ธรรมดาจะรับได้จึงอยากให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดูแลและเยียวยาครอบครัวผู้เสียหายรวมถึงดูแลความปลอดภัยผู้ที่บันทึกคลิปวิดีโอ ตนย้ำทุกครั้งในการสัมมนาของกรรมาธิการตำรวจที่ผ่านมาว่าตำรวจกับนักการเมืองเหมือนกันที่เกิดวิกฤตศรัทธาต้องเรียกศรัทธาให้กับประชาชนทั้งนี้ขอเรียกร้องให้ผู้กำกับโจ้เนี่ยมามอบตัวสู้คดียานี้ เพื่อความสง่างามเพราะหากหนีออกนอกประเทศไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็จะเป็นการทำลายสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกระบวนการยุติธรรมด้วยถึงเวลาแล้วที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องตัดนิ้วที่เสียออกตามที่ผบ.ตร.ระบุไว้ซึ่งเรื่องดังกล่าวไม่ได้สะเทือนวงการตำรวจอย่างเดียวแต่ยังสะเทือนถึงวงการแพทย์ด้วยนะฮะแน่นอนครับเดี๋ยวทางโรงพยาบาลเขาชันสูตรอยู่เดี๋ยวรอผลนะสัปดาห์หน้าน่าจะมีความชัดเจนครับ
ค่ะ อืม ค่ะ